ย่านบ่ถือ
อย่าย่านแม่อย่าย่าน
เดี๋ยวใจเย็นกำลังตั้งกล้องอยู่
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเลย
ที่ก็ประมาณห้าค่ะ สู้มันก็ได้
แม่บางห้องเอาเด้อ
อันอัน
เว้าเสียงดังๆได้ไหมบางเอ้ย
ฮ้องเอาเด้อ
<laughs> ก็แล้วแต่แล้วเพราะว่ามันดังอีหลีเด้
ฮ้องเอาว่าติ
เออ รถหลายเนาะเว้าโทรศัพท์ยังค่อยบ่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม ติดทางใหญ่เนาะ
จ้า
เอาสวัสดีครับแม่บางครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
มื้อนี้พี่น้องมาหลายได้มื้อนี้
จังว่านี่แหล้ว
เอาแม่นๆเด้อแม่บาง
อยากแม่นอยู่นั่นแหล้วแต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้จักแหล้วเนาะ
แม่นมาแล้วสิบเอ็ดงวดเนาะแม่บางเนาะ
จ้าจ้า
งวดที่สิบสองหลุดนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ นับหนึ่งใหม่ซั้นแหล้วบัดนี้
บาดนี้มานับหนึ่งใหม่เนาะ
จ้านับหนึ่งใหม่โลด
อ่ะเชิญพี่น้องคุยกับแม่บางเลยเด้อบาด
ตามต่อแนวทางแม่บางเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้ตามแนวทางความฝันแม่บางต่อเพราะว่า เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง ตามสถิติแม่บางที่ เคยให้ เอฟ ซี มาเนาะค่ะ
จ้า
เป็นความฝัน
จ้า
แล้วก็ถือมา ถือมาแล้วสิบเอ็ดงวดติด
จ้า จ้า
งวดที่สิบสองมาหลุด
จ้า
เพิ่นว่าก็ตามต่อคือเก่าการถามว่าหลุดบ่ ก็มี เอฟ ซี ที่โทรถามแม่บางเนาะงวดก่อน
จ้า
ถามความฝันโค้งสุดท้าย
แม่นค่ะ
แม่บางก็เลยว่าอุ้ยอย่าให้เว้าเถอะ
<laughs>
แม่บางก็ก็เลยบ่บ่ขออนุญาตเว้าออกสื่อแต่ว่าเว้าแต่สู่กันฟังกับอัน
จ้าจ้า
กับหมู่
จ้า
มันเพราะว่ามันเป็น เรื่องอันนี้แน่เนาะแต่ว่าเพิ่นกับตีถึก
แม่นจ้า <laughs>
ห้าสี่
แม่นค่ะ
แต่เฮาบ่ได้ออกอากาศเนาะแม่บางน่ะอายบ่ออกดอกบ่ออกดอก
จ้า แม่น
แต่บ่เป็นหยังจ้าเอาไหมเอาไหมกันยังถือว่าสถิติ
จ้า
สถิติความฝันแม่บางนี่ ก็ถือว่าแม่น สิบสองงวดหลุดหนึ่งงวด
จ้า
วันนี้ก็สิมาตามต่อความฝันของแม่บาง ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี่มื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วถือว่าโค้งสุดท้าย
แม่นจ้า จ้า
เนาะค่ะสำหรับความฝันแม่บาง
จ้า ก็ยืนยันคำเก่าล่ะค่ะฝันก็ได้
ฝันว่าจังไดแม่บ่ทันได้ยินนี่
ฝันว่าไปสอนเขียดจ้างวดนี้ ไปสอนเขียดได้หลาย แต่ว่าก็เลยแวะไปเบิ่งเขาเจ้าตึกปลาว่าซั่น แวะไปเบิ่งตึกปลาเลยว่าป๊าดให้เบิ่งนำแหน่เด้อได้หมานบ่ว่าซั่น ผู้ตึกปลานั่นเลยว่ามาเบิ่งเอาหมานบ่หมานก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
จ้าก็เลยไปส่องเบิ่งเลยเห็นเพิ่นตึกปลานั่นได้หลาย เอามือไปซาวสะอ่อนหลายซาวขึ้นซาวขึ้นใส่ถาดว่าซั่นปลาซิวแก้ว ปลาซิวแก้วบานี่ก็เลยจกลงไปทางใต้ไปไปพ้อปลาตองนอนเลี้ยงกันอยู่ อยู่ทางใต้ ปลาเสียงปลาใหญ่ไว้นี่ตัวนี่คือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นจับปากเขาเจ้าสิเห็นว่าซั่นละว่า จ้าเอาบ่ปากก็บ่ปากก็เลยวาจั่งซี้แต่ว่านั่น ปูมาเบิ่งนี่เห็นแล้วก็เลยว่าจั่งซี้ บาดนี้ ก็เลยมาแปลความฝัน แปลความฝันว่า ส่วนปลาซิวแก้วขึ้นนี่คือ มันเป็นแปดเก้า
ค่ะ
ปลาซิวแก้วน่ะเป็นเก้าปลาเป็นแปดจ้า
ค่ะ
และบัดนี้ปลาตองนอนอยู่ทางใต้นี่คือปลาตองนี่ก็สิว่าตีเป็นแปดแปดนะจ้าปลา เป็นแปดแปด แต่ว่าคนยกสะดุ้ง มันเป็นสี่แปดนะจ้า แต่เลยงวดนี้ได้แปดเก้า แปดแปด แล้วก็แปดเจ็ดแปดสี่จ้า
มีแปดเก้า
จ้า
แปดแปด
จ้า แปดเจ็ด แปดสี่
อันนี้แปดจากความฝันเนาะค่ะ
จ้าแปลจากความฝันแต่ว่าคันคันผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นปัดฝันฝันให้ฟังแล้วคันเพิ่นแปลเอาตัวใดก็แล้วแต่บุญไผบุญมั่นจ้าก็เว้าสู่ฟัง
ค่ะ
บ่ได้ห้ามคำแปลเด้อจ้าเด้อ <laughs> แปลโลดค่ะ ให้มันหมันหมัน
อาจสิแปลบ่ได้ตัวเดียวกันกับแม่ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่
แม่นจ้า จ้าบ่ได้แพงแปลโลดบัดเที่ยหาหมานไผหมานมั่นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเว้าสู่ฟังความฝัน กะฝันจังซี่ละจ้างวดนี้นะ ก็เลยมั่นใจว่าเลขมันจะเป่าขาหนึ่ง
ค่ะแม่
จ้า ที่เป่าขาหนึ่ง ก็เลยว่าอยากจะฝากฝากความฝันกับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีมื้ออื่นนี่นะจ้าอ่าขอให้มีโชคเด้อยายเฒ่าก็อยากโชคคือกันอยู่ <laughs>
แต่ว่าแม่บางนี่แปลความฝันนี่แปลแต่สองโตบ่แปลสามโต
สามตัวคือศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
จ้ากับแปดแปดเจ็ด
กับแปดแปดเจ็ด
จ้า
แปลให้สองหางสามโต
จ้า จ้า
ศูนย์ศูนย์หยังเกาะ
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเก้า
จ้า ศูนย์แปดเก้ากับแปดแปดเจ็ด
ค่ะ
จ้าขอให้โชคให้ให้โชคให้มัน
แปดแปด เจ็ดศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดหก
พี่น้องทั้งบ้านก็ได้ กับฝันยังสั่นละจ้างวดนี้กะบ่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ
จะบ่มีฝันอีกเลยแม่นบ่จ้าอันนี้ฝันแต่ตองวัดเห็นบ่ค่ะแม่บาง
จ้า บ่ฝัน
กับช่วงนี้อันฝันแล้วบ่มีฝันมาหยังเพิ่มเติมอีกเลย
บ่ค่ะบ่ฝันอีกเลย อ่า
ถ้าแม่นสิฝันก็คือมื้อแรกนี่ที่เพิ่นสิย้ำบ่
ก็บ่รู้จ้าแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมันบ่ฝันเลยล่ะค่ะฝันตั้งแต่ตองวดพุ่นล่ะจ้า
ส่วนมากที่เพิ่นให้ก็ให้ตองวัด
แม่นจ้า
ฝันต่อหมวดฝันต่อหางเลขเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับ ตัวเลขแปดเก้าแปดแปดแปดเจ็ดแปดสี่แม่บางมักตัวใดเป็นพิเศษจ้ะ
มากเป็นพิเศษก็คือแปดแปด กับแปดเจ็ดจ้า
ตัวใดก็แม่บาง
แปดแปดกับแปดเจ็ดจ้า
ตัวพิเศษครับ
แปดแปดกับแปดเจ็ด
จ้า ส่วนตัวมากเป็นพิเศษสองสองตัวนี่แหละจ้าสองคู่นี่แหละ
ถึงความฝันเนาะแม่บางเนาะ
จ้า
แปดแปดกับแปดเจ็ด
เบอร์โทรแม่บาง เอฟ ซี เพิ่นว่าขอเบอร์โทรแม่ได้บ่เพื่อ
โอ้ ยบ่บ่จ้า
ขออนุญาตแล้วเนาะ
บ่จ้าให้มัน
ให้ไปเบิ่งคลิปเก่าคันอยากเห็นเบอร์โทร
เออแม่นขันโซ่ขันมันก็จะค่อยติดต่อมานำทางอัน YouTube ก็ได้จ้า
ต่อกับแอดมินก็ได้เนาะ เพราะว่าคันผู้ใดเห็นคลิปเก่าสิมีเบอร์โทรแม่อยู่
จ้า แม่น
รับสายบ่ไหวติแม่
แต่ว่าอันนี้ก็แม่บางเพิ่นให้ตัวเลขแนวทาง
จ้า
เอานิ่งๆกันเด้อแม่บางเดี๋ยวค่อยหมุนไปรอบๆ
เอา ความฝันเนาะ
จ้า
บางคนอาจสิฟังความฝันแล้ว อาจสิแปลบ่ได้ตัวนี้
แม่น
ก็อยู่ที่ดวงแม่บางว่า
ก็บ่ได้ว่าจ้า
อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชค
ตามสำบายจ้าแปลเอาเลยค่ะบ่ได้แพงบ่ได้หวงเด้อจ้าเด้อ
แต่ว่าแม่บางนี่ก็ถือว่าฝันแม่นแล้วก็แปลแม่นเนาะค่ะ
ตัวมักตัวชอบก็ตามวงกลมเนาะแม่บางเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวรอนะคะตัวเลข
ก็เคยมี เอฟ ซี มาซื้อกล้วยเด้อค่ะ เพิ่นก็มาถาม
อ๋อวันมาซื้อกล้วยน้ำ
จ้า
ได้เนาะ
อีแม่ว่าซั่นซื้อน้ำอยู่เด้อว่าซั่น เห็นอยู่จ้าว่าซั่นนี่เพิ่นว่า
อืม
อ่า
จ้า
แม่แม่บางกะขายผลไม้วะจ้า
เอาโลดค่ะ จ้า
อยู่บ้านดุงอยู่เส้นออกบ้านดุงสิไปคำชะโนด
จ้าจ้า
ผู้ใดอยากแวะมาอุดหนุนก็แวะมาได้เนาะ
จ้าได้ป่ะจ้า
แม่บางแม่บางบอก เอฟ ซี ตัวไหนครับ
อ่ากระบอกนี่ล่ะจ้าสี่คู่นี่ล่ะแปดเก้าเอ่อแปดแปดแล้วก็แปดเจ็ดแปดสี่จ้า
ครับ
จ้า
แค่นะครับ
เดี๋ยวให้แม่หันมาทางนี้ให้นะจ๊ะ
จ้า
แปดเก้าแปดเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ เอฟ ซี
อันผู้แปลทั้งบ้านกับแปลแม่นๆนะจ้าเด้อเมื่อเอื้อนเนี่ยเมื่อรวยแล้ว
ลำลำด้วยๆเนาะจ้ะ
แม่บางจับตรงๆนะจ้ะมันมันเป็นวงกลมจ้า
เป็นแนวทางความฝันนะคะ
แม่บางมาทั้งนี้มาหยุดจึกเรียกบางเนี่ย
ได้ป่ะจ้า
มาหยุดจึกนี่แป๊บเดียวหยุดจึกตัวไหนก่อนเน้นๆแม่บาง
แปดเก้าแปดแปดแปดเจ็ดแปดสี่จ้ะ
สี่ตัวสี่หางเนาะครับ
จ้า ตามนี่ละจ้า
ค่ะขอบคุณแม่บางเนาะค่ะสำหรับแนวทางความฝัน
จ้า จ้า
เนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่บาง
ครับครับ